สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นเนาะเดินไม่ดีเลยนะครับเมื่อคืนนี้ หลุดนะครับเมื่อคืนนี้พี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ แนวทางเขาไม่แบ่งตัวอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยในในสามรอบในห้า ห้ากับเจ็ดเดินดีนะครับเมื่อคืนเนี่ย ลาวสามัคคีนะครับผมให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกสี่ศูนย์ห้ากับ กับศูนย์สี่นะครับอืมสี่ศูนย์ห้าเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับพี่ ของเรานะครับศูนย์ห้าไม่มีนะครับพี่หนึ่งไม่มาเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ห้านะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ให้แปดกับสี่ผลที่ออกสามห้าเจ็ดกับเจ็ดสามนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนลาว vip ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกนะครับเจ็ดหกห้าห้าเจ็ดนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่มานะครับพี่สามรอบเลยนะครับเรามาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับ ก็แนวทางเขาก็วนเวียนสามกับเจ็ดเนาะ นะครับอันนี้ก็หกห้าห้าเจ็ด อันนี้ก็ห้าเจ็ดอีกนะครับ เมื่อคืนนี้ห้าเดินดีนะครับสามลาว รอบดึก ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับน้องแอดฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ลองเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินดูก่อนได้นะครับ ของเรานะครับพี่ๆครับคืนนี้ผมให้ไปที่ เลขศูนย์นะครับยังเด่นศูนย์อยู่เนาะ ศูนย์กับสี่นะครับ สองศูนย์นะครับผม อืมนะครับจะให้จะให้หลักศูนย์อ่าไม่เป็นไรนะครับ สามศูนย์เนาะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับ สามตัว สี่สองศูนย์นะครับ นะครับศูนย์กับสี่เนาะลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ได้เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด หก สาม หก ห้า หก เจ็ดนะครับสามตัวหก สอง เจ็ดนะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับผม ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมก็ได้ ได้เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับพี่พี่ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้านะครับสามตัว สี่ ศูนย์ เก้านะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนขอให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ